สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาเปลี่ยนแบตนะครับ รถยนต์นะครับผม อาการแบตน่าจะเสื่อมครับ นี่ก็ เป็นแบตใหม่นะครับผมที่สั่งมาของ จี เอส นะครับผม จี เอส แบตเตอรี่ สี่ หก บี สอง สี่ แอล นะครับขั้วซ้าย สองสามวันถึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ใส่ครับ อันดับแรกแกะก่อนครับ มีตัว น่าจะตัวขั้วนะครับ เผื่อตัวนี้มันเล็กโอ้มียันมดครับผม มีมดแถมมาด้วยครับ ดูชัดๆนะครับผม แถมมดครับ เดี๋ยวเรามาถอดแบตเดิมออกนะครับ แบตเดิมก็จะมีตัว ใช้ประแจเบอร์สิบกับเบอร์สิบสามนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไขแป๊บนึง ถอดตัว ตัวเหล็กรัดตัวนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้ ออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ จากนั้นก็ถอดขั้วแบตฝั่งขั้วลบนะครับผม ถอดขั้วลบก่อนนะครับ เผื่อที่ว่ามันเอาไปแตะมันจะได้ไม่ เกิดการ spark นะครับผม แล้วก็ขั้วบวกขั้วบวกก็ใช้ประแจเบอร์สิบสามนะครับ ชึบ สิบสองโวลต์สี่สิบห้าแอมป์นะครับตัวเดิม ตัวใหม่ก็ เท่าเดิมนะครับ อืม ออกมาแล้วนะครับอันเดิมเป็นของ เอช บี Battery นะครับ ก็ ทำความสะอาดตัวนี้นิดนึง อันนี้กระดาษทิชชู่ เอาตัวนี้ออกไปเคาะ ที่แรกว่าจะอัพขนาดแบตนะครับ แต่มันต้องได้เปลี่ยนฐานตรงนี้นะครับถ้าจะใส่เป็นห้าสิบหรือว่าหกสิบแอมป์นะครับ ช่วงนี้ก็ ประหยัดประหยัดนิดนึงนะครับผม ต่อมานะครับ แบบตัวใหม่น่าจะต้องได้ใส่ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวปลอกสวมขั้วแบตนะครับ ออกมา อ่านดูนะครับ ใช้ผ้าสะอาดเช็ด เช็ดขั้ว สังเกตดูนะครับขนาดมันจะไม่เท่ากันนะครับผม ขนาดมันจะไม่เท่ากัน ฝั่งตัวใหญ่เนี่ยจะเป็นฝั่งขั้วบวกนะครับฝั่งเล็กเป็นขั้วลบนะครับ ดูขนาดสองอันเนี่ย ก็ใส่ลงไปครับ เคาะนิดนึง เรียบร้อยนะครับก็ เดี๋ยว มีมดนะครับผม ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ชิป จัดระเบียบนะครับให้มันลงล็อก แล้วก็ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ ปะเจ เบอร์สิบสาม ขั้วใหม่ก็จะฟิตนิดนึงนะครับ ไขออกนิดนึง ก็ไขเข้าให้แน่นนะครับ ขันน็อตให้แน่น เอาพอตึงมือนะครับอย่าแน่นมาก แล้วก็ใส่ขั้วลบ ชึบ แล้วก็ไขน็อตให้แน่นเหมือนเดิมครับ สำคัญนะครับขันต้องขันให้แน่นนะครับแต่ก็อย่าแน่นมากเอาพอตึงมือครับ แน่นแล้วนะครับก็ ใส่ตัวเหล็ก เหล็กรัดนะครับ สอดให้ตรงร่องนะครับผม ไขน็อต แบตเตอรี่ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับสิบสองเดือน ตรวจเช็คดูนะครับ อันนี้แน่นนะครับผม เนี่ยใจมันแน่นแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องครับ ครับเปิดประตูเข้ามาครับ เสียบกุญแจเช็คดูคันเกียร์นะครับอยู่ในตำแหน่งว่างแล้วก็ สตาร์ทครับ โอเคครับ ติดนะครับผม เป็นที่แบตจริงๆนะครับ ไฟเก๋งก็ปิดไว้นะครับเปลืองครับผม เสียงเครื่องก็เบาขึ้นเยอะครับ เมื่อก่อนมันจะลากแอดแอดแอดก่อนจะติดนะครับ ก็โอเคนะครับ จบกันไปแล้วสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถเก๋งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ